สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิววันนี้ 2 เมนูนะครับด้วยงบ 100 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่าจะเป็นของกินชนิดไหนนะครับและจะน่าทานแค่ไหนนะครับแต่ขอกระซิบบอกว่า 2 เมนูนี้เหมาะสำหรับอาหารเช้านะครับเลยว่าโคตรอิ่มนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมขอตัวไปเซเว่นก่อนนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ กลับมาจากเซเว่นแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะเป็นเมนูที่ว่าผมเพิ่งเคยเห็นผมไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นนานหรือยังหรือมันออกนานแล้วหรือว่ามันเพิ่งออกแต่ผมเพิ่งเจอนะแล้วได้ลองทานแล้วบอกเลยว่าโคตรอร่อยนี่2เมนูนี้ เห็นไหม นี่ อันนี้ก็เป็นกุ้งนุ่มหน้ากุ้งนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมูสาหร่ายหน้าไข่เค็มนะครับเป็นเมนูใหม่ที่ผมเห็นในเซเว่นนะก็วันนี้จะมาลองให้ดู เคยกินแล้วบอกเลยว่าอร่อย2ตัวนี้เลยไปหาดูกันได้เราไปเริ่มลองชิมกันดูเริ่มจากอันนี้ก่อนนะหมูสาหร่ายหน้าไข่เค็มเขาบอกว่าอุ่นในไมโครเวฟโดยไม่ต้องฉีกถุงนวัตกรรมใหม่แต่ผมจะฉีกถ้าไม่ฉีกก็กินไม่ได้ โอ้โห คุณชิ้นใหญ่มากเดี๋ยวดูนี่ ชิ้นใหญ่มากดูไข่เค็มโอ้โหดูหมูและสาหร่ายข้างใต้ดู ลองชิมดูนะคำแรกครับ อร่อย อร่อยมากไข่เค็มที่เห็นเยอะแบบนี้นะครับไม่เค็มเลยนะครับสุดยอดไม่ธรรมดาจริง ไปต่อครับคำที่สอง มันมีทั้งหมด5คำนะครับ โคตรอร่อย กินในรถเลยนะครับขึ้นจากเซเว่นปุ๊บกลับบ้านปุ๊บไม่ลงนะครับไม่ลงจากรถนะครับกินในรถเลยไม่ต้องออกไปไหนในรถนี่แหละเป็นแบบ location ชั้นดีเลยนะครับ อันนี้นะยูนิเฟสเป็นน้ำผลไม้อันนี้ก็อร่อยนะไปลองทานกันดูอร่อยมากอันนี้ผักเขียวคำที่สี่ คำใหญ่มากนะดูเทียบกับตาดูเห็นไหม โอ้โห เทียบกับปาก สุดยอดอร่อย แล้วคำใหญ่แบบนี้นะครับบอกเลยว่าสำหรับมื้อเช้านะกินแค่5ชิ้นนี้อิ่มอิ่มมาก หมดแล้ว อิ่มนะบอกเลยว่าแค่1ชิ้นก็อิ่มแล้วเรายังเหลือไอ้นี้อีก หมดแล้วนะครับหมูสาหร่ายไข่เค็ม หมูสาหร่ายไข่เค็ม45 บาทแต่บอกเลยว่าชิ้นใหญ่ขนาดนั้นอิ่มนะครับกินตอนเช้าอิ่มเลยอันต่อไปเป็นกุ้งนุ่มหน้ากุ้งนี้39 บาทแล้วก็น้ำผลไม้13 บาททั้งหมด97 บาทนะครับ งบ100 บาทก็อิ่มได้นะครับ นี่ อิ่มได้ก็คือเป็นกรณีแบบลองเมนูใหม่อันนี้รู้สึกว่าเขาจะเคยเห็นนะแต่ว่าไม่เคยเห็นแพ็กเกจแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปลองกินกันดูกุ้งนุ่มหน้ากุ้ง เป็นของบริษัทเดียวกันนะครับเพราะว่าที่ใส่ก็เหมือนกันเห็นไหมโอ้โหดูทุกคน ดูกุ้ง อันนี้คือกุ้งที่ไว้หน้านี้นะครับ ทั้งหมด5ตัวนะครับกุ้งโอ้โหกุ้งตัวขนาดนี้39 บาทดูมันก็จะเป็นประมาณนี้หน้ากุ้งเห็นไหมนี่เห็นไหมหน้ากุ้ง ดูสีน่ากินมาก เดี๋ยวลองกินดู นี่ โอ้ยังร้อนอยู่ อร่อยอ่ะ กุ้งแบบเน้นๆอ่ะ มี5ชิ้นเหมือนกันนะครับ ฟินตอนเช้า อร่อยมาก2ชิ้นสุดท้ายแล้ว โคตรอร่อย ขออนุญาตเคี้ยวแบบ เขาเรียกว่ากินแบบไทม์แลปนะครับชิ้นสุดท้าย หักเลย ทำแบบ โอ้ยโคตรอิ่มอิ่มชิบหายอิ่มมากนะครับก็อย่าลืมไปลองกันได้นะครับอะไรแล้ววะ กุ้งนุ่มหน้ากุ้ง หมูสาหร่ายหน้าไข่เค็มนะครับ ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับ แต่ว่าอยากให้เปิดใจลองทานดูนะครับ เพราะว่ามันอร่อยมาก ชิ้นใหญ่มากนะครับ อย่าลืมไปลองกันนะครับก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวเมนูที่ว่าแปลกๆ หรือว่าใหม่ๆในเซเว่นที่ผมเคยเจอนะยึดของผมนะ ที่ผมเคยเจอ ก็เลยอยากมาถ่ายคลิปรีวิวมาลองว่ามันอร่อยจริงไหมนะครับ ก็อย่าลืมไปกินไปลองกันนะครับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตาม Fivesixone ไว้ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ EP นี้ขอสวัสดีครับ